จ้า มื้อนี้แม่พามาเบิ่งหมากลำไยเด้อจ้า หมากลำไยปลูกไว้เด้อจ้า ปลูกไว้ในสวนจ้า งามๆ โอ้ยสะออนเนาะจ้ะเนาะกำลังเป็นหน่วยเป็นปุ่ม โทษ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  สวยจังเลย ดกมาก ดกมากจ้า ดกมาก ปลูกไว้กิน ปลูกไว้กินแล้วได้ขายด้วยจ้า ลำไยอีดอจ้า อีดอ โอ้โห ดกมากเลย ดกมากๆ พี่น้องเอ้ยสะออนหลาย ปะโทปะโทปะโท หมากลำไยบ้านเฮาจังไดมาดกโพดแท้เนี่ย ป๊าด ปีนี้คือสิขายได้หลายแท้เนี่ยฮะ โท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  โอ้สะออนสะออนสะออน ดกมากมากเลย ดกมากมากเลยจ้า อื้อหือพี่น้องเอ้ย มาสะออนนำกันเนาะจ้า มาสะออนนำกัน โอ้ยปัดโทปัดโททั้งพี่แห้งดกจ้าแห้งดก โทปัดโทปัดโทปัดโท สวยงามมาก ดกมาก ดกมาก จ้า พามาดูแล้วสะออนหลายเนาะค่ะเนาะ แค่นี้ก่อนเนาะจ้า